โอ้ยของหัวใจด้วยนะคะพี่ลิตาจะโชว์
บ๊าย ขอหัวใจให้นาริตะด้วยนะคะ
ระบายสีค่ะ
เชี่ย แม่ลองสีมาวางไว้นี่สิหนูหนูจะได้
นานๆเอามันบังนอ
ไว้บังไร
สวัสดีค่ะไปน้องนาริตาสวัสดีค่ะ นานๆจะมาไรนะคะ มีคนอยากขอไลฟ์สดค่ะเพิ่นว่าใส่ฟิลเตอร์แน่หนูจะได้สวยพะนะ
คนนั้น
ก็นี่แหละมันได้แค่นี้ลูก
ป้าเอปากไม่สวยป้าเอก็ไม่ได้แต่งหน้าก็
ใช่
ไม่สวยเสร็
อุ้ยบ่สวยกะซา
หน้าดังหมีไหม
หน้าก็ดำสวัสดีค่ะป้าแอนสวัสดีค่ะ
ป้าเอก็เหมือนกัน
หน้าดำมาสั้นลามาหน้าดำ เอามันสดๆนี่แหละลูกถ้าใครชอบเขาก็ชอบแบบนี้เลย
มันไม่สวย
เอาสวยทุกคนพี่ลิตาสวยไหมคะ สวยบอกสวยนะคะ
<laughs>
สวยค่ะ
ไม่สวยค่ะ
สวยค่ะน้องโตเกียวหลับนะคะน่ารักค่ะสวยจ้าเห็นไหม
ตื่นแล้วน้องตื่น น้องตื่นแล้ว
กลับรังสิตใช่ค่ะกลับมาถึงเมื่อวานค่ะมาประมาณทุ่มหนึ่ง สวยแล้วเห็นไหมสวัสดีค่ะพี่เอนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่องโมจิ
น้องอ้อย
วะ
น้องตื่นแล้วเหรอยังค่ะน้องหลับอยู่ค่ะ
ตื่นแล้วป้าเอ็น
เอาจริงปะแล้วทำไม
ตามไม่บอก
ทำไมป้าแอนไม่บอกไม่ไม่รู้ อะ ไปเรื่องหลาน
ป้าเอก็ไม่บอกตาลอดเนาะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
อืมไม่ได้เอาอ่ะ
อ่าให้พี่ลิตาหน่อยค่ะทุกคนให้พี่ลิตาด้วยนะคะ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เจอไม่เห็นป้าแอนเดี๋ยวก็ไลฟ์ล่วงอีก
ไรรวย
วันนี้วันนี้จะมาคุยอะไรกับ เอฟ ซี ค่ะเพื่อนบอกเก่งเก่ง ลิตาคุยเก่งมากอุ๊ยอะไรนั่น ควันแมวหรออุ๊ยขอบคุณ
แต่ปกแต่ปกติมันเขาไม่ให้รางวัลอย่างนี้นะไม่มีอย่างนี้เลย
อืม
หรือว่าเขาเพิ่มมาใหม่
ผู้สาวแขวว่อง เดี๋ยวฟันก็มาค่ะไม่ได้แค่ว่องนะคะ
ฟันไปเที่ยวค่ะ
ฟันไปเที่ยวค่ะ
ฟันหนีไปเที่ยวเลยค่ะ
เดี๋ยวก็กลับมาค่ะ ไล่ไม่ได้อยู่วันหนึ่งเสียดายมาก
เสียดายไม่ได้โชว์นั้นเลยอ่ะ
สวัสดีสองร้อย user นะคะอุ้ยขอบคุณมากเลยค่ะวันนี้วันหยุดใครไปเที่ยวไหนกันเอ่ยส่วนเราอยู่บ้านนะคะไม่ไปค่ะเหนื่อยค่ะพูดเก่งมากใช่น้องพูดเก่งมาก
โอเอกกาบะ
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญนะคะขอบคุณนะคะ
โอเอกกาบะอาบาบู
เพิ่นเว้าเก่งเว้าเก่งเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นเฮงเว้าเก่ง
โอเอกกาบะ
โตเกียวกับเว้าเก่งน่ารัก เมตตาน่ารักมาก คิดถึงแม่บอ
บอส
คิดถึงค่ะ
ไม่
เอฟ ซี ถามในแต่คิดฮอดแม่บอคิดฮอดแม่ค่ะ
ไม่ ไม่เลย
หวีไม่จังใดโทรหาซูมึง <laughs> เห็นไหมเขาขำแล้วนะ
ขำก็ไม่เป็นไร
คิดถึงแม่ ค่ะอุ๊ย เย้ <laughs> เพิ่นสิงอนค่ะคันเพิ่นบ่ได้อ่ะอ่ะหนูต้องอยู่ในฟิล์มมันถึงจะไอ้นี่
แต่ถ้าอยู่คนเดียว
คนสวยของเอฟ ซี
ของ
ทำไมไปแอนร้อนจัง
ป้าแอน
ร้อนรุ่ม
เปิดแอร์เลยนะ
ป้าแอนโสดไหมบอก เอฟซี
ไม่
หน่อยป้าแอนโสดนะคะต้องการแฟนค่ะ
ไม่ อุ้ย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 ไม่ตีได้เลย
โสดมากเหงามาก
เอาป้าแอนป้าแอนตีหนูนะหนูตี
แต่คิดถึงพ่อไหมคิดถึงไหมคิดถึงพ่อไหมคิดถึงพ่อค่ะคิดถึงแม่ค่ะโอ้ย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 
ป้าแอนป้าแอน ป้าแอน
อีหลาจะได้
ป้าแอนเดี๋ยวหนู
คิดถึงทุกคนเลยค่ะ
หนูหนูจะ เดี๋ยวหนูไปเอาไปเอาสีก่อนนะ
เอายังบัดนี้ อยู่ไหนล่ะ
ที่อยู่ใต้
เพิ่นอยากไล่ได้เนี่ยเพิ่นก็บอกให้ป้าแอนตั้งกล้องให้
ป้าแอน
เดี๋ยวนี้พูดเก่งไลฟ์อยากไลฟ์อยากทำคลิปนู่นนี่นั่น
เพราะว่าไม่มีไม่มีช่องตัวเองก็เลยต้องบอก
ใช่
เอฟ ซี นะคะ
เอฟ ซี ถามว่าคิดถึงคุณพ่อไหมคะ
ถึงแต่ไม่คิดคิดถึงไม่คิดถึง
ค่ะ คิดถึงทุกคนเลย
แต่ไม่คิดถึงแม่
เอาทำไมอะคะก็คิดถึงแม่สิคะ
ไม่
แต่น่ารักจังเลยลูก
โอเอกจ้าบาบาบูบ
เอา
ู
<laughs> เพิ่นหัวก็เว้าโทรศัพท์กับแม่ไปเพิ่นก็เลย เดี๋ยวไม่โกหก อ่าไม่มีดราม่านะคะแบบสนุกสนุกไม่งั้นป้าแอนไม่ไลฟ์ให้ให้ดูอีกนะ
เพราะว่าแต่มีแต่ไข่คลิปเหมือนป้าวันนั้นวันนี้ไลฟ์สดกับป้านะคะ
เด็กก็คือเด็กเนาะ
ป้าแอนป้าแอนวันนั้นน่ะป้าแอนน่ะหนูป้าเห็นคอมเมนต์ที่หนูที่ที่ที่หนูเต้น
ค่ะ ป้าแอนก็จะไม่อ่านนะถ้าคอมเมนต์ไหนที่ไม่น่ารักป้าแอนก็จะไม่อ่านให้น้องได้ยินนะคะ
โอเคค่ะ
อืมเราก็จะมีแต่โฟกัสแต่ความสดใสความน่ารักความร่าเริงของเด็กๆเพื่อนน่ารักขอบคุณค่ะอุ้ยดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบประเดพอแล้วทางไปฉันไปที่ประฉัน
ไป ฉันหัวใจเซ
ให้แฟแวมันรอให้หามันนุ่งจุดเอะใจสิเพกับเธอกับพวกเรา
เว ดูสิป้าแอนค่ะขอบคุณค่ะ ด็อกเตอร์ขอบคุณนะคะเห็น
รับโดนี้เอาน้ำมาหาไปไป
ตามติดตามแอนทั้งทั้งใน Facebook เพจแล้วก็โตโตด้วยขอบคุณนะคะเกียวไปไหนคะเกียวนอนเว้นค่ะอุ้ย น้องเกียวนอนกลางวันค่ะ แม่มากดไลค์ป้าแอนน้องนาริตาขอบคุณค่ะ เห็นไหมทุกคนบอกว่าป้าแอนก็สวยฟิลเตอร์จ้าเถ่าแล้วป้าแอนแก่แล้วเนาะ
แต่อะไรไปกินเบียร์
เอา ว้าย no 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 อย่าพูดออกอากาศอย่าพูดออกสื่อค่ะไม่ดีค่ะไม่กินค่ะไม่กินไม่ฉ่ำแล้วป้าแอนเหนื่อยไหมก็มีบ้างแต่แต่มีความสุขค่ะ
ทำไมทำไมทำไมอยู่เขาค้อ ทำไมอยู่เขาค้อกินคะ
ไม่กินค่ะ
กินสอง กินสองแก้ว
โอ้ยอย่าว้าวขอไม่ได้กินเลยเป็นน่ารักน่ารักค่ะ โอ้ยเด็กเด็กเด็กก็คือเด็กนะคะพูดไปเรื่อย เพื่อนก็บอกว่าอะไรนะขอบันเดียวเดี๋ยวไม่โกหก
ขอวันเดียวนะยักหนานี่
เอาขอมือเดียวเขาก็ขอเจ้ามือเดียวว่าขอช้ำเด้อเขาก็ขอเจ้าแค่มือเดียวนะแต่มันทุกวัน
ก็บอก ก็บอกบอกบอกทุกคนทำไมนะ
ไม่เอาไม่เกลี้ยวกล่อมนะคะ เราต้องน่ารักให้ทุกคนเห็นนะคะป้าสอนการบ้านน้องติน้องมากระบายสีค่ะ
ป้าแอน
อ่าน้องก็จะประมาณว่าอยากอ่า ระบายสีวาดรูปพรุ่งนี้ไปโรงเรียนใช่แล้วค่ะพูดไปเรื่อยแม่ ป้าแค่สิบเห็นไหมเอฟ
ป้าแอนหนู
ซี ยังเข้าใจป้าแอนเลยแค่สิบเจ็บ วันนี้ขอได้ไหม
ขออะไร
ขอช้ำ
อ้าย
เอาบอเรียนบอเรียนแม่น่ารักใจเย็นลูก <laughs> ลบกันเรื่อยค่ะปกติก็จะแบบ อ่าป้าแอนกับน้องนาริตานานๆก็จะแบบมีโมเมนต์กันอย่างนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเสียอยู่ก็จะไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้เพราะเสียจะติดป้าแอนเจเป็นนะเด็กฟิลเตอร์จ้าจริงๆแล้วก็มีริ้วรอยนั่นแหละ ฟิลเตอร์สวยจังป้าหลังๆขอบคุณค่ะ ขอดอกจำปาโอ้ย
ป้าแอนวันนั้นน่ะป้าแอนคนนั้นที่หนูที่หนูเห็นคนนั้นน่ะที่ที่ที่บ้านใกล้ๆเขาอ่ะ
ใครอะ
คนนั้นไง
ใครคะบ้านใกล้ๆใครคะ
ที่ ที่อันนั้นน่ะที่ที่เขาร้องไห้อันนั้นน่ะ
อู้ยหกร้อย user ขอบคุณค่ะที่เข้ามาดูว้ายยัง
คนนั้นน่ะ คนนั้นไงที่ร้องไห้อ่ะคนนั้นไง
เวลานอนนาริตานอนกับใครเวลานอนอ่าเสียเกียวจะนอนกับป้าแอนนาริตานอนกับ
ป้า
ป้าอะไรคะ
ป้าแจ๋ว
ค่ะก็จะแบ่งดูแลอ่าอ่า คนละคนที่เขาเอิ่น ช่วยกันดูแลค่ะถ้าสองคนก็ไม่ไหวเนาะก็น้องนาริตาก็จะแบบป้าแจ๋วก็จะรู้ใจมาตั้งแต่เบเบาะแล้วส่วนป้าแอนก็จะเสียเกียว ไม่บีน่ารักค่ะอยากคิดถึงใครคะ
อยากอยากให้ป้าแอน นอนหนู หนูอยากให้ป้านอนกับน้องแล้วก็
แต่ป้าบอกว่า
ป้าแอน ป้าแอนให้ป้าแอนนอนกับหนู
เดี๋ยวนะ อ่าป้าแจ๋วบอกว่าเรานอนด้วยกันไม่ได้เพราะอะไรนะ
เพราะ
ตั้งแต่น้องโต
เพราะว่าตั้งแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลา ป้า ป้าเดี๋ยวป้า อะไรนะ
เวลาน้องซน
เวลาเวลาซนป้าป้าน้องไม่หลับ
ป้าปวดหัว
ป้าปวดหัว
เวลาสองเต้าอ่าอะไรนะ เวลาสองเต้าหยุมกันป้าปวดหัว
โอ้ยเขาให้
วิขอบคุณค่ะ
ป้าแอนอะไรเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะนาริตาคิดถึงใครบ้าง หลายคนเลย นึกว่าไลฟ์ไม่ได้วันนั้นช่องช่องมันตัดไปค่ะปล่อยน้องนั่งอยู่คนเดียว น่าจะว่างๆค่ะ
อุ้ยหักเลยอย่าไปเอ็น
เอามาแบนทำให้หนูก็เอาสีอื่นก่อนงั้นอ่ะ
สู้หน่อย
สีอื่นก่อนนะคะ
สีนี้มันจะทำได้ไหมอะป้าแอน
ได้สิคะ
กบเหล่านั้นเนี่ย
ร้องเพลง เอฟ ซี ฟังหน่อยแม่น่ารัก
ไม่ลองค่ะ
ดีค่ะเห็นในเพจอู้ขอบคุณนะคะ
ป้าแอนเหล่าวันนี้ด้วยนะป้าแอนเหล่าวันนี้ด้วยนะ
เป็นสาวกันเป็นบ้าเป็นสาวหมดแล้วลูกไปอันนั้น
ป้าแอน
โตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดแล้วมาไลฟ์บ่อยๆนะคะไปอันที่ลิตาโอเคค่ะถ้ามีเวลาเด้อ
ป้าแอน
เพราะเดี๋ยวนี้เสียเกียวก็จะแบบต่อต้านนิดนึง
ป้าแอนเหล่าวันนี้นะ
โอเคค่ะ
เอาเหล่าเลย
อันไหนอันไหนที่มันสั้นจุดๆเดี๋ยวแบนเราให้
เหลา
เสียเกียวก็จะ
ป้าแอ
ต่อต้านนิดนึงเดี๋ยวหนึ่ง
น ป้าแอนเหลายาวๆสิ
โอ้ยนอนยังไง
ให้มันเป็นเหลายาวๆยาวๆเอามาเยอะๆทำไม
โอเคค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวพ่อแอนเลย <laughs> เดี๋ยวพ่อเขาว่างๆก็จะมารับนะคะ ก็จะแบบ
สนุกสนานนี่หน่อยนิดนึงนะคะ
ใช่ หาพ่อบ้างหาแม่บ้าง
ขาขายายขาไป
ไม่ใช่ค่ะแปนเป็น เอฟ ซี ของบ้านนี้ค่ะมาตั้งแต่ไหนแล้วตั้งแต่ตั้งแต่แม่เทพแล้วเนาะบ้านเราอยู่อยู่ติดกันค่ะอยู่ลำลูกกาบ้านติดกันเฟสเดียวกัน
ติดติดอยู่กับยายเข็ม
ใช่มียายเข็มด้วยโตเกียวนอนค่ะ
เวลาเวลา เวลาเวลาเหงานะก็ไม่ต้องโทรหาเดินไปเลย
หรอ
เออไม่ต้องโทรหาก็
มีเหงาด้วยหรอใช่ป้าแอนเหงาป้าแอนก็โสดไงป้าแอนก็เลยเหงา
ใช่ ป้าแอนเหงาป้าแอนก็เอาเอาเอา
น่ารักมากค่ะ
เอาเพื่อนแม่แอนมากินเหล้าใช่ไหม
ป้าแอนมีแฟนได้ไหม วะไม่มีเพื่อนค่ะไม่มีใครคบ ป้าแอนมีแฟนได้ไหม เหงาไหมอะ
โอ้ยก็ไหนบอกว่ามีแฟนใหม่แล้วไง
อย่ามีแฟน เออก็มีแฟนนั่นแหละ
มีแฟนแล้วจะขอแฟนอีกนั่นไง
ขอมี ไม่มีค่ะตอนนี้โสดนะคะ
ตอนนี้โสด
น้องคุยเก่งใช่ เวลาอยู่กับน้องก็จะพูดแบบไปเรื่อยพูดพูดแบบชวนคุย
อันนี้มันแข็ง
อันใดที่อัน
ไม่ดี
อันไหนที่ไม่ดีเราก็ไม่พูดใช่ถูกต้อง
ไม่พูด
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะสวัสดี ป้าคือเบิ่งหลายแถ่หกเลย โตเกียวหลับค่ะ น้องรู้หมดใช่ ใช่ เหลือแต่ว่าจะอ่านหนังสือออกบอแค่นั้น ทุกคลิป ใครว่าอะไรมีครั้งหนึ่ง หนูเปิดเห็นใช่ไหม แล้วเขาว่าป้าแอนเขาเรียกเขา
ไม่ ไม่ ไม่ต้องบอกอีกสิ
ก็นั่นแหละ ก็ใครเนาะ แล้วน้องก็จะบอกโอเค น้องก็จะแบบว่ามากอด แล้วน้องก็บอกว่าสงสารป้าแอนทำไมเขาว่าป้าแอนหนูเห็นคลิปเพิ่งสีนะก็เลย จะ save save โทรศัพท์หน่อยนึง จะไม่ค่อยให้น้องได้เห็นตามภาษาใช่ค่ะ เราจะไม่กดดัน เราจะปล่อยเป็นธรรมชาติ อันไหนที่แบบว่า น้องพูดน่ารักก็ปล่อย
ไม่ดี
แต่ถ้าไม่ดีเราก็จะ
เราก็ต้องเราก็ต้อง
ห้าม พอน้องพูดภาษาอังกฤษเยอะๆว้าย
เรา เรา
อันมิตรน้องสีสอนไปแอนเด้อภาษาอังกฤษเด้อ
แอปเปิลแอสอากูราเซน
อ้าวท่องหนึ่งถึงสิบภาษาจีนสิคะ
一、二、三、
三
四、
四
五、
五六七八九十
六、七、八、九、十、十一、
นี่คือภาษาจีนนะคะ
十二、十三、十四、
น้องน้องกำลังเรียนภาษาจีนไปพร้อมๆกับภาษาอังกฤษนะคะ
十五、十五、十六、十七、十八、十九、
ที่โรงเรียน เพิ่นก็เลยแบบอยากโชว์
三十、三十一、三十二、二十三、二十四、二十五、二十六、二十七、二十八、二十九、
เก่งมากค่ะ
二十二十一、二十
อนุบาลเนาะ
三、
อนุบาลก็ได้ได้เยอะอยู่นะนาริตะเก่งอยู่นะ
二十四、二十一，二三、二十三四。
อู้ลิ่วชีป่าจิ๋วเสืออันนี้คือหนึ่งถึงสิบใช่ไหมคะ
一二三四五六七八九十。
ป้าแอนก็เคยเรียนผ่านมานิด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 หน่อยหน่อย
ป้าเอ็มมาระบายด้วยกันได้ไหมไม่มีเพื่อน
ได้หนึ่งถึงสิบ โอ้ยเนาะติดตามป้าแอนมา
เห็นไหมป้าแอน
ขอบคุณค่ะ
ป้าแอนหนูไม่เคยระบายออกนอกเส้นตอนเด็กๆหนูระบายออกนอกเส้น
เลิศ เลิศมาก เพราะว่าคนเรามันก็ต้องพัฒนา รู้ไหมคะ อันไหนที่ไม่ดีเราก็ต้องพยายามทำให้ดี
ทำทำแบบไม่พูดไม่ดีนะ
โชว์ เอฟ ซีด้วยค่ะ คุณมีอะไรนะอุ้ยขอบคุณค่ะใจส้ม
ป้าแอน ป้าแอนเอาวันนี้เอาป้าแอนเอาวันนี้
จ้าอันนี้เพิ่นก็ขอขอขอไล่เองได้นี่ อ่า บางทีก็จะแบบ อ่า ทำคลิป หนูทำคลิปได้ไหมป้าแอนก็ได้นะสอน สอนเท่าเท่าที่ป้าแอนสอนได้สอนไหวแหละค่ะ ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ลุงลุงมาแล้ว
เสร็จแล้วนะ
วิเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวไปนะคะ ลุงตามไปกิน
ข้าว
กินอะไรเขาเรียกอะไรไปนะแล้วขอบคุณค่ะ วันนี้เราทำอะไรกินข้าว เมื่อกี้เราไปแมคโครมาค่ะ เราไป
ไปซื้อ
ซื้ออ่ามาทำชาบู
ไปซื้อผัก
เอ้ยไม่ใช่แจ่วฮ้อน
หวน
ลุงเคนอยากกินแจ่วฮ้อน ฮ่าก็น่าจะ ทุกครั้งเลยขอบคุณค่ะ โตเกียวไปไหนโตเกียวหลับค่ะ โตเกียวหลับนะคะ อุ้ยอ่านบ่อ่านบ่ทัน
ไปเอระบายสีเด็ก
เมียนค่ะแจวฮอน
ไปเอระบายสีเร็วๆ
โอ้โอ้จ้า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 
กลับด้าน
ระบายสีกลับด้านเหรอคะอ๋อ กลับด้านหรือกลับบ้าน
กลับด้านแค่กลับบ้าน
กลับด้านค่ะโอเค
ถ้ากลับบ้านคือกลับเลย
ค่ะ วาสัน คือจะไปแจวที่ตลาดสัมมากรอ๋อ ที่ เมืองเอกใช่ไหมคะก็คือได้ไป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 ส่งน้องก็จะแวะกัน ก็จะแวะที่ตลาดนั้นกันค่ะซื้ออะไรกิน ไม่บอก ที่เมืองเอก ดูสดใส ใช่น้องน้อง นาริตะโตแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยงอแงแล้วเนาะลูกเนาะพูดง่ายพูดรู้เรื่อง พูดรู้เรื่องขึ้นเยอะ นาริตะคนสวยทำอะไรลูกทำอะไรคะ
ระบายสีอยู
ระบายสี่ค่ะทุกคน นานๆมาไลฟ์ทีคนดูเราเยอะนะ ฝากกดติดตามกดแชร์
ขนาดหนูเป็นผู้หญิงหนูก็ระบายสีตัวนี้ได้
ฝากติดตามเพจป้าแอนแฟนเพจด้วยนะคะ
ช่องโมจิช่องโมเอ้ยช่องเชอรี่แอน
ก็ นานๆครั้งค่ะเวลาพ่อว่างเขาก็จะทักมาค่ะไม่ค่อยโทรหรอกส่วนมากก็จะทักมาก่อน ว่าว่างไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลามาส่งก็บอกว่าว่างไหมอันนี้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 
ขอคนที่
ที่อะไร
คอมเมนต์ดีนะคะ คอมเมนต์ไม่ดีจะไม่อ่านนะคะเพราะว่า
ยกมือได้
ดูความน่ารักของน้องเนาะเด็กๆเนาะไม่พลาดพิงเรื่องของผู้ใหญ่
อัน ไม่ใส่รูปไม่ใส่รูปเลยค่ะ
อะไรคะ
คนนั้นน่ะไม่ใส่รูป
โอ้ไม่ใส่รูป รู้อีกเด้อค่ะว่าบ่ใส่รูปบ่ใส่โปรไฟล์นี่คือหมายความว่าหยังน้องฉลาดมาก บอกเลย ไม่เพราะฉะนั้นน่ะถ้าถ้าแบบคิดไม่ดีหรือว่าจะอันเนี้ยแอนจะไม่อ่านนะอย่าอ่า บ่ต้องเม่น เพราะว่าจะบ่อ่าน
แต่แอนหมดจะหมดแล้วอ่ะ
ก็จะไม่ได้คำตอบนะคะก็จะปล่อยผ่านเจ็ดเกี้ยวหลับค่ะ ถ้ากับป้าแอนน่ะเรื่องอื่นนี่คือจะไม่ตอบนะคะเพราะว่าบางทีก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดก็จะโฟกัสเฉพาะหลานสองคน เท่านั้น ขนาดชีวิตเจ้าของยังบ่รู้ปานนั้นเลย
ป้าแอนเกงในเข้าวิน
เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะคะ
เกงในเข้าวิน
ถ้าคอมเมนต์ไม่ดีก็ไม่อยากไหลอ่ะ
โอ้ย
ไม่